ไปครับ ยามเบ็ดต่อ เบ็ดกบ ห้วยนี่ใส่สองดาง บวกนี่บ่ถืกครับ บ่ถืก ดางนี้ ดางนี้ก็บ่ถืกครับ บ่มีกบเลยครับแถวนี้ ไป เข้าไปข้างในกัน ไปดูข้างในจะมีบ่ สิมีตัวบ่ครับ มาครับ ดางนี้ก็บ่ถืกครับ โอ้ บ่หมานเลยครับ บ่ถืกครับ ดางนี้ก็ มันบ่มีกบแล้วบ่ครับ เบิดแล้วบ่ อ๋อครับ ดางนี้ก็บ่ถืกครับ โอ้ย เหนื่อยเลยครับ ยามบ่อนใดก็บ่ถืกนี่เหนื่อยเลยครับ เมื่อยเลยครับ ดางนี้ครับ โอ้ย หลุดครับ กินอยู่ครับ แต่บ่ถืกครับ ตามเหยื่อครับ ไปต่อ ตามต่อ ดางนี้ ดางนี้ก็หล่อนอีกแล้วครับ ดางนี้ก็บ่ถืก ไปแล้วครับ หัวขโมยไปนู่นแล้วครับ โอ้ย คุบเอาครับ คุบเอา คุบเอาครับ เห็นบ่ครับ อุ้ย ไปแล้วครับ ไปนู่น เข้าป่านู่นแล้ว หัวขโมย ไปแล้ว ไปครับ ยามต่อ ตึบ ตึบ ยามเบ็ดต่อครับ ดางนี้บ่ถืกครับ นี่ครับ บ่ถืก ไปต่อ ดางนี้ก็บ่ถืก ดางนี้ก็บ่ถืก ดางนั้นก็บ่ถืก เบิดแล้วกบ ดางนี้นะครับ ดางสุด มาทางนี้ก็บ่ถืก เออ กบเบิดละติ ไปครับ เดินหน้าต่อ มันต้องมีสักโตแล้ววะ สิถืก ไปครับ บ่อนนี้ก็บ่ถืก ไปครับ เรียบร้อยครับ ด่างนี้ เรียบร้อย นี่ อบๆ เลยครับ คาหนังคาเขาเลยครับ เนี่ย ดองแดงดองแดงครับ ปลดกบก่อนครับ ขออนุญาตปลดกบครับ ไปครับ ยามต่อ บ่ถืกครับ ทางนั้นก็บ่ถืก มีตัวถืกอยู่บ่ ทางนี้ก็บ่ถืก เบิดแล้วบ่ครับกบนี่ ทางนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อย ไปแล้วครับ ไปแล้ว ดองแดง ดองแดง ไซครับ มีไซ ตัวนี้มีไซเลยครับ นี่ครับ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่เด้ครับนี่ บ่ได้น้อย น้อยน้อยเด้ครับ นี่ ไซเบ้อเร่อเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ถือว่าใหญ่แล้วครับกบเนี่ย ไปครับ ตามต่อ ทางนี้ถืกบ่ครับ บ่ถืก ทางนี้ก็บ่ถืก บ่หลอน บ่ถืก บ่ถืก โอ้ โดดลงนี่ตัวหนึ่ง สองตัวครับ โดดลง บ่กินเบ็ดครับ โดดลงครับ แล้วบ่กินเบ็ดครับ ไป ไปต่อครับ หลังนี้ หลังนี้เป็นยังไง บ่ถืกครับ หลังนี้ หลังนี้ครับ หลังนี้ก็บ่ถืก เบิดแล้วบ่กบ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืก อ้าว หลังนี้ถืกครับ ถืก นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปลดกบก่อนครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย กบ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ยามเบ็ดกบครับพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เนี่ย เนี่ย โอ้ย กบ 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 ตัว ถืกบ่ โอ้ โดดลงไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ ดังนี่ หลุด หลุด หลุดครับพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย ดังนี้ มีลุ้น มีลุ้น เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง มีไซส์ มีไซส์ครับ กบตัวนี้ โอ้ย เอามาตัวหนึ่งก่อน ใส่อยู่พี่น้อง ใส่ใหญ่อยู่ ปลดกบก่อน อันนี้ถืกบ่ บ่ถืกครับ ดังนี้เด้ ดังนี้ก็บ่ถืก เบิดแล้ว พี่น้อง ยามเบ็ดกบมานี่ โอ้ เอาแล้วพี่น้อง เฮ้ย สองโตเลยพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง จ๊ะเอ๋ นี่ตัวหนึ่ง หั้นอีกตัวหนึ่ง อุ้ย มีไซส์ แต่ละตัวมีไซส์ เรียบร้อยอีกแล้วครับ ยามเบ็ดกบ ทางนี้บ่ถืก ครับ บ่ถืก เรียบร้อยครับ ดังนี้ หนึ่งแต้ม นี่ครับ อาญะเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ครับ ดังนี้ เอาอีกแล้วครับ ดังนี้ ถืกอีกแล้วครับ กบ ใส่พอปิ้งครับ ใช่ครับ เลาะยามเบ็ดต่อครับ ใส่เลยครับ บ่ถืกครับ ดังนี้บ่ถืก ดังนั้นก็บ่ถืกครับ ดางนี้ก็บ่ถืกครับ นี่ ใส่นี่ดางนี้ เอาแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนั่น แบบสะเทือนฟ้าสะเทือนดินเลยครับ ถูกแล้วครับฝั่งนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้ก็บ่ถืกอีก มันกินจั่งใดน้อครับ ดู มีแต่หล่อนครับฝั่งนี้ โอ้ ฟากพุ้นถืกเต็มเลยครับ โอ้ นี่ครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ ถืกอยู่นี่อีกแล้วครับ ตัวหนึ่ง อาญะเลยครับ ครับ ปลดกบก่อนครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่อย่างนั้นครับ ไซส์บิ๊กๆ ครับ บอกเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ กบใหญ่ ไปครับ ตามต่อ ดังนี้เป็นยังไง โอ้ย เหยื่อหล่อนครับ ดังนี้เหยื่อหล่อน ตามไม้กันครับ ตามต่อครับ ดังนี้เป็นยังไงครับ โอ้ย ดังนี้ก็เรียบร้อยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง กบอยู่นี่ครับ ลี้อยู่นี่ เรียบร้อยเลยครับ อุ้ย ปลดกบก่อนเด้อครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิย่างให้เบิ่งมาเด้อครับ ว่าถืกหลายปานใดนี่ครับ นี่ก็ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่ง มานี่อีกครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ ปลาหญ้านี่ครับ เห็นบ่ สองดางแล้วครับ ติด ดางที่สามอีกครับ นี่เบ้อเร่อเลยครับ สาม ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สี่ครับพี่น้อง โอ้โห สี่ดางติดเลยครับ พี่น้อง หวานเจี๊ยบครับ นี่ครับ ปลดกบก่อนครับ ปลดกบก่อนครับ พี่น้อง ขออนุญาตปลดกบก่อนนะ เบ็ดอีก ดางนี้บ่ถืก โอ้ โอ้ โอ้ย ถืกอยู่นี่ครับตัวนี้ นี่ มีใส่อยู่ครับ ได้อยู่ครับ โอ้ ใส่ไง อึ๊บ โอ้ย โอ้ย ยากครับพี่น้อง นี่ เต็มกำมือเลย ปลดกบก่อนครับ นะครับ นี่ครับ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ กบนี่นะ นี่เด้อครับ วิธีเกาะเหยื่อครับ เห็นบ่ เราจะเกาะแบบนี้ครับ แล้วก็วิดหน้าน้ำประมาณนี้ครับ ประมาณศอกสามข้อมือ เนี่ย ประมาณสามข้อมือ นี่ครับ แล้วเกาะไปเลยครับ สองตัว ไปครับ ตามต่อ ดางนี้บ่ถืกครับ ดังนี้ก็บ่ถืกครับ เอาครับพี่น้อง ดังนี้เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลย พอปิ้งครับ ใส่พอปิ้ง นี่ครับ มีตัวไม่เหลือครับ นี่ บอกเลยครับ มีตัวไม่เหลือครับ นี่ครับ เบ็ดกบไส้เดือนนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดกบก่อนครับ หมาน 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 มื้อนี้ครับ หมาน นี่ครับ ถ้าไส้เดือนตัวใหญ่เราจะตามตัวเดียวนะครับ เกาะแบบนี้ โฟกัส เนี่ย เกาะแบบนี้ ถ้าตัวใหญ่เราก็ตามตัวเดียวไปเลย ไป ยามต่อ ยามเบ็ดต่อ ดังนี้บ่ถืกครับ ดังนี้บ่ถืก บ่ถืกครับ ยามต่อไปครับ นี่นะครับ เลาะใส่ตามห้วย ตามนี้ ดังนี้ก็บ่ถืก ดังนี้บ่ถืก เบ็ดละบ่ เบ็ดบ่ อีกดังนี้บ่ครับ ดังนี้ ดังสุดท้าย บ่ถืกครับ นั่นครับ เบ็ดอยู่ตรงนู้น บ่ถืก ไปครับ กลับ อีกดังสุดท้าย ดังสุดท้าย ใส่อยู่นี่ อยู่นี่ หล่อนครับ โอ้ ต่ำเกิน หล่อนครับ เดี๋ยวตามเหยื่อครับ มันหล่อน มาครับ ยามเบ็ดต่อ ดังที่อยู่นี่ก็หมานอยู่เด้ครับ บ่ถืกครับ นี่ก็บ่ถืก ใส่สามดังติดเลยครับ นี่บ่ถืก ใส่ทางนี้ ทางนี้บ่ถืก อ้าว เรียบร้อยครับพี่น้อง อ้าว เอ้า อยู่นี่ก็ถืกครับพ่อเนี่ย พี่น้อง เนี่ย ถืกสองโตเลยครับ ติด สองโตติดครับ พี่น้อง สองโตติด เอาแล้วครับ ปลดกบก่อนครับ โอเคครับ ไปครับ ทางนี้ ตัวนี้อีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ พี่น้อง ใส่ใหญ่อยู่ครับ นี่ กบครับ ตามต่อครับ แล้วนะครับ ทางนี้ครับ บ่ถืก ทางนี้ก็บ่ถืก ทางนั้นก็บ่ถืก ทางนี้ก็บ่ถืก ได้สองแต้มครับ บนนี้ ก็ถือว่ายังได้อยู่ครับ สองแต้มก็ยังโอเค ไปครับตัวนี้ หมด หมดแล้ว ครับ ยามบ่อนเก่าครับตัวนี้ เลาะยามแบบนี้นะครับ เบิดมื้อครับ ยามแบบนี้อีกจักสองสามร่อง อีกมานี่อีกร่องหนึ่งก็พอแล้วครับ ไปครับ ไปครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่น มากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับ สายลุยครับ มอเตอร์ไซค์สายลุยครับ รถอีห้าง ลุยครับ ไปต่อครับ มอเตอร์ไซค์ห้างครับ มาครับ ยามนี่ครับ บ่ถืก มานี่ อ้าว เอาแล้วครับ ด่างนี่บ่พลาดครับ บ่พลาดแน่นอนครับ นี่มาแต่ละร่องก็บ่พลาดครับ หมานอีหลีครับมื้อนี้ ปลดกบก่อนเลยครับ นะครับ ตามมานี่ครับ ไป ไปต่อ อย่างหนึ่ง นี่ครับ บ่ถืกครับนั่น บ่มีตัวเลย ได้ตัวเดียว พอหล่อครับพี่น้อง ใส่ลำห้วยแบบนี้นะครับ กบมันลงห้วย แถวนี้มันบ่มีทุ่งนา เห็นไหมครับ มันจะเป็นป่าแบบนี้ แล้วก็จะมีห้วย ฮ่องน้ำ แบบนี้ ใส่ตามฮ่องน้ำห้วย ไปครับ ลงไปข้างล่างกัน ไปต่อที่อื่น ไปครับ ยามต่อ ทางนี้ก็บ่ถืกครับ มันต้องเอามาน้ำแห้งเลยนี่ บ่ถืก นี่ก็บ่ถืก ทางนั้นก็บ่ถืก เบิดครับ ไป บ่อนใหม่ ฝั่งนี้ ถืกบ่ครับ บ่ถืกครับ นั่นก็บ่ถืก โอ้ย ตัวหยังมากินเนาะ หมุ่นขาดเบิดครับ ตามใหม่ก่อน มาสรุปผลงานตอนเย็นนี่ครับ ว่าสิได้หลายปานใดครับ มาสรุปผลงานกัน ตอนเย็น พรุ่งนี้เช้าค่อยไปยามใหม่อีกรอบครับ นี่ มีแต่กบครับ เดี๋ยวเทลงนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ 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 ตัวนี้ลืมหักขามันครับ พี่น้อง ลืมหักขา นี่ครับ นี่ครับ ผลงาน โอ้ย หวานเจี๊ยบเลยครับ นี่ครับ กบน้อยนี่ ปล่อยครับ กบน้อยปล่อย นี่ครับ สรุปผลงานมื้อนี้ ก็ได้อยู่ครับ นี่ครับ หมานคักครับ นี่ ไซส์ใหญ่ โอ้ย นี่ครับ อุ้ยลุยเลยครับ ตุ้ย ประมาณโลกว่าแล้วครับ ได้มื้อนี้ ประมาณ 10-20 ตัว ได้แมงดาสองตัวครับ แมงดาอยู่นี่ตัวหนึ่ง อีกตัวไปไหนไม่รู้ ตัวอยู่นี่ปะ นี่ครับ อีกตัวยังอยู่นี่ครับ แมงดา ได้แมงดาสองตัว แมงดา หมานครับ มื้อนี้ บอกเลยว่า หมานคักครับ หมานคัก โอ้ สุดยอดเลยครับ ประมาณโลกว่า 2 โลแล้วครับเนี่ย นี่ไซส์เกือบ นี่ไซส์ 2-3 ขีดแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ เท่าฝ่ามือเลยครับ เดี๋ยว ลุยๆ เลยครับ กบธรรมศาสตร์ โอเคครับพี่น้อง จบคลิปเท่านี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไป พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปอีกรอบครับ ไปยามอีกรอบ เดี๋ยวจะสรุปผลงานให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ